ดีเวลลอปเมนท์ จำกัดมหาชนนะครับ มีการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ สามทับสองห้าหกห้า นะครับ เป็นหุ้นกู้ที่ไม่ใช่หุ้นกู้ดิจิทัลนะครับ เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับ และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ โดยออกหุ้นกู้ทั้งหมด สอง ชุด ได้แก่หุ้นกู้ชุดที่ สอง อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกับหุ้นกู้ชุดที่ สี่ อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนนั่นเองนะครับ โดยหุ้นกู้จะเสนอขายนะครับ วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับ ชนิด หุ้นกู้ระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ จุดเด่นของหุ้นกู้บริษัทประกอบธุรกิจหลักโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นนะครับ เป็น Holding Company ที่ประกอบธุรกิจด้านการผลิตและจำหน่ายนะครับ ไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและพลังงานหมุนเวียน รวมถึงการจัดหาและจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ การลงทุนในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลนะครับ และธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดย กัลฟ์ นะครับ เคยออกหุ้นกู้มาแล้ว สิบเก้า ชุดตั้งแต่ปี ห้าเก้า และมีประวัติการชำระชำระหนี้ที่ดีตลอดมา นี่คือประวัติย้อนหลังนะ นะครับ วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้เพื่อใช้ในการขยายธุรกิจ และหรือชำระคืนเงินหุ้นกู้นะครับ และหรือใช้เป็นเงินทุนที่ใช้หมุนเวียนในกิจการนะครับ อันดับหุ้นกู้ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ A ลบ แนวโน้มเครดิตนะครับ จัดอันดับความน่าเชื่อถือโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ โดยระดับความเสี่ยงคือระดับ สาม ซึ่งอยู่ในระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้สีเขียวนะครับ จากอันดับความเสี่ยง แปด อันดับนะครับ เทียบกับหุ้นอื่นๆ โดยทั่วไประดับความเสี่ยงอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งถึงห้า นะครับ จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสนสาม โดยเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ และจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะ ใครที่มีเงินทุนแล้วก็สนใจหุ้นกู้นะครับ A ลบเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในหุ้นกู้ที่น่าสนใจแก่แต่ไปศึกษารายละเอียดด้วยนะ ว่าหุ้นกู้เป็นอย่างไร ในเรื่องคำเตือนและความเสี่ยงนะครับ บริษัทเป็น Holding Company จึงมีการขยายการลงทุนในธุรกิจอื่นที่นอกเหนือจากธุรกิจผลิตไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ รวมถึงการขยายกิจการไปใน ต่างประเทศนะครับ เช่นธุรกิจพลังงานหมุนเวียนนะครับ ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคนะครับ และธุรกิจดิจิทัล และมีภาระหนี้สินที่ค่อนข้างสูงจากการลงทุนอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามบริษัทได้เน้นการเรื่องการศึกษาและการสอบทานข้อมูลของโครงการเพื่อให้มั่นใจว่าบริษัทมีความรู้ความเข้าใจเพียงพอต่อการตัดสินใจธุรกิจนะครับในการลงทุนธุรกิจ และความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือต้นทุนโครงการและผลการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทอาจได้รับผลกระทบจากความผันผวนและอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหรืออัตราดอกเบี้ย อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงบริษัทมีการบริหารกระแสเงินสดรับและกระแสเงินสดจ่ายให้มีความสอดคล้องในด้านสกุลเงินรวมถึงการเข้าทำสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้าและการเข้าทำสัญญาแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะครับ และความเสี่ยงด้านการลงทุนนะครับความเสี่ยง ผู้ลงทุนอาจได้รับดอกเบี้ยนะครับและเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย และหากลูกค้าต้องการขายก่อนครบกำหนดให้ติดต่อธนาคารพาณิชย์นะครับบริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อนะครับธนาคารหรือบลจ.อาจไม่ได้รับซื้อไว้เองนะครับแต่ตลาดตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ในทันที และหรืออาจไม่ได้ราคาเท่ากับที่ซื้อมาหรือไม่ได้ราคาที่ต้องการขึ้นอยู่กับ อัตราดอกเบี้ยและความต้องการในตลาดในขณะนั้นและอาจไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยกรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายร้อยละสิบห้าตามหลักเกณฑ์กรมสรรพากรนะครับนี่คือความเสี่ยงที่ ต้องระมัดระวังด้วยนะ ช่องทางการซื้อนะครับเนื่องจากข้อมูลเนี้ยผม หยิบยืม อ้างอิงข้อมูลมาจากกสิกรแบงค์นะครับ ดอท คอม หรือธนาคารกสิกรไทยเพราะฉะนั้นก็ให้เครดิตนะครับในช่องทางการซื้อหน่อยสามารถซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับ เค มาย Invest นะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า สามารถจองซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจองซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับลองคีย์ผ่าน Google นะครับคีย์คำว่า K ขีด My Invest นะครับ ตั้งสามารถซื้อได้ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะครับของวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า หรือตามดุลพินิจของธนาคารนะครับ ส่วนการจองซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับ เค มาย Invest สามารถเลือกชำระได้ สอง วิธี โดย หนึ่ง ชำระผ่าน K-Plus ซึ่งต้องชำระภายใน สิบ นาที ไม่เช่นนั้นรายการที่จองจะยกเลิกอัตโนมัตินะครับ กรณี ลูกค้าโควต้าจองซื้อได้ตามยอดโควต้าที่ได้รับการอนุมัตินะครับ กรณีลูกค้า Walk-in สามารถชำระได้ สามสิบ ล้านบาทต่อวันนะครับ ไม่เกิน ไม่เกินวงเงินนะครับ Bit Pay ปกตินะครับ หากลูกค้าต้องจองซื้อมากกว่านั้น สามารถทำรายการในวันถัดไปในช่วงการจองซื้อ สอง ในกรณีจ่ายด้วยโมบายแบงกิ้งธนาคารอื่นอีก สิบเอ็ด ธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี จำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน และธนาคารออมสินนะครับ วงเงินการชำระขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของธนาคารนั้นๆ รวมถึงสามารถจ่ายด้วย เค พัท ได้ ซึ่งหากเลือก การชำระผ่านช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ เค พัท แต่สุดท้ายมาใช้ เค พัท จ่ายจะมีวงเงินการทำรายการได้สูงสุดตามวงเงิน Bid Payment ของลูกค้านะครับ ค่าธรรมเนียมการโอนชำระเงินขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละธนาคาร เพราะฉะนั้นดูให้ดีด้วย เงื่อนไขการจองซื้อจะต้องเป็นลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยนะครับ มีสัญชาติไทยและได้ลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนนะครับ เช่นลงทะเบียนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ การเปิดบัญชีผ่าน เค อี Saving การสมัคร ไลน์ บี เค และการทำแบบประเมิน ซี อาร์ อาร์ ด้วยนะครับ คำเตือนทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ ผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกประเภทเลยนะ เพราะนี่ไม่ใช่เงินฝาก ทั่วไป มันเป็น มันเป็นหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้ซึ่งมีผลตอบแทนนะครับ และหุ้นกู้ ซึ่งเป็น ซึ่งมีความเสี่ยงอยู่ในแต่ละหุ้นกู้นั้น เพราะฉะนั้น ไม่ใช่บัญชีธนาคารนะครับ ไม่ใช่บัญชีเงินฝากทั่วไปนะ ที่ความเสี่ยงต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วย วิธีการก็ศึกษารายละเอียดข้อมูลให้ดีนะครับ ก่อนทำรายการทุกประเภทนะครับ แล้วถ้าคุณศึกษาข้อมูลแล้ว พบว่าหุ้นกู้บริษัท กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนท์ จำกัดมหาชน เป็นหุ้นกู้ที่ตรงกับคุณ เหมาะสมกับคุณนะครับ และเป็นสิ่งที่คุณตามหา ก็ จัดไปครับ